Sachi ไม่เข้าใจภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ว่า Sachi ไม่เคยโดนว่าด้วยแล้วก็ทุกคนก็ very kind นะ ทุกคนมีน้ำใจช่วย Sachi
อาชีเก่งมากแล้ว
แล้วก็
เชื่อ
Welcome Sachi เลยนะคะเราบางทีขอโทษทีว่าเวลาคุยกันอยู่อ่ะ
อยู่ญี่ปุ่นเพราะเขาฮ่องกงก็มีญี่ปุ่นไม่ได้
Sachi ก็จะตามคุณปี แล้วก็เราเสียงดังมากนะเรื่องอธิบายด้วยอ่ะ Sachi หวังว่า รบกวนคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ไม่มีใคร show the disturb feeling on their face, which I really appreciate นะ I feel very grateful for everyone patience and kindness. This thing is the thing that I wanted to share. Yeah.
เขาบอกว่า บางครั้งเขาก็เนื่องจากภาษาไทยเขาไม่รู้เขาก็คุยกับผม แล้วผมก็ต้องอธิบายแม้บางครั้งก็อยู่ในระหว่างเทศนาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียงดังแต่ผมไม่คิดว่า Sachi เสียงดังเพราะว่า this is my own not
Me too.
ไม่ได้แปลงไม่ได้แปลงไม่ได้แปลงเพราะว่าทุกครั้งผมก็เอาหูไป
I
<laughs> ค่อยๆเข้าใกล้ Sachi แต่เขาคิดว่าเขาอาจจะเสียงดังทำให้รบกวนคนอื่นแต่ว่าก็ไม่เคยมีใครที่แสดงความไม่พึงพอใจต่อเขา
ไม่เคยแบบ อือฮึ
เขารู้สึกดีใจที่ เราต้อนรับเขาครับ
ค่ะขอบคุณได้กับความ kindness ภาษาไทยอะไรนะ kindness อะไร
ได้รับความคลายในความ
อิ่มใจ
ไม่ใช่ขายก็คือความขายก็
ค่ะ
ขายใจดีแต่ว่า kindness ก็คือ kindness ความ
Yeah.
ครับปิติ
Because I'm here for 31 years, and I've been to
อยู่เมือง ไทยมา 31 ปี
many Thai group, many kind of Thai group meeting นะ
ก็มีไปได้ไป
และมีหลายหลายครั้งแหละ
มีไปอยู่ในกลุ่มของคนไทยมีหลายๆกลุ่มที่เขาได้ไปอยู่
ก็มีเยอะแยะเลยก็ไปกับเอกแต่ว่า
ไปกับสามีเขา
this is really my first time I feel like yeah, people really care about each other. And I really feel Christian people are totally different from other group of people. No, it's totally different, really. You guys live like according to the God, and then I really respect and I want to be like you.
คนแปลจะร้องไห้ตามไปด้วย
<laughs>
คือเขาบอกว่าเขาก็ไปอยู่ในไทยกรุ๊ปมาเยอะเขาอยู่ที่เมืองไทยมา31ปีแล้วเขาก็ไปกับสามีเขาแต่ว่า
ไปต่างด้าวอันนี้อะไรเยอะแยะเลย
คือที่เนี่ยเป็นกลุ่มแรกของคนไทยที่เขารู้สึกว่า
โอ้โห
แคร์เขาอบอุ่น เป็นกลุ่มแรกเลย
ที่เป็นแบบคริสเตียนแล้วก็ทุกคนก็
เป็นแบบ
อะไรอะ Holy Spirit อยู่กับทุกคนแล้วก็ Act according to God teaching, that you manifest like the teaching, not only to read but live the Christian life as
คือไม่ใช่แค่
I witness
นั่นน่ะคือเราทำอย่างที่พระเจ้าสอนจริงๆ
ใช่ค่ะ This it's different topic from that this one.
Okay, that introduction. Okay, now you go to the topic.
อ๋อ Sachi ยังไม่มีกดดันตอนแรก Sachi ว่า Sachi ไม่มีกดดันอะไรว่า Sachi ก็จะอย่างคริสเตียนใหม่ซึ่งรู้สึกว่ายังไม่รู้เรื่องแล้วชีวิตชีวะแต่ว่าจริงๆว่าไม่ใช่อ่ะเวลา Sachi คุยกันแล้ว Sachi รู้สึกว่าไม่จริงๆว่าตัวเองมีกดดันเพราะว่า Sachi ยังไม่ได้แค่ประกาศด้วยกับคนที่ยากๆค่ะ Sachi จะเลือกเอาว่าคนที่เพื่อนสนิทเรารู้นิสัยเขาว่าเขานิสัยดีอยู่แล้ว ไม่ว่า Sachi เลยด้วยกับเขาไม่เชื่อก็ยิ้มแล้วก็ฟัง Sachi ได้ Sachi ก็จะอย่างรักคนอย่างนั้นอยู่ค่ะแต่ว่า Sachi ก็มีบางคนที่ Sachi อยากพูดเรื่อง Jesus Christ แต่ว่า Sachi คิดว่า Sachi ต้องอ่านพระคัมภีร์ก่อนมากกว่านี้แล้วก็ต้องมีความรู้มากกว่านี้จะได้ Sachi ก็จะเพราะว่า Sachi ไม่อยากเสียโอกาสนะใจร้อนแล้วก็รีบคุยกับเขาแล้วก็ให้เขาเข้าใจผิดนะ Sachi มีความรับผิดชอบใช่ไหมคะ Sachi มีรับผิดชอบด้วยกับพระเจ้าว่าเราต้องรอจังหวะก็เลย Sachi ก็คุยเมื่อกี้นี้ว่า Sachi ก็จะเลือกคนไหนที่ Sachi ก็จะคุยตรงนี้ได้แล้วก็คุยเลยหรือคนที่ไม่รู้จักยังไม่มีกดดันเวลา Sachi นั่งแท็กซี่คุยกับคนขับรถนะคะก็เป็นประจำคุยกับคุณ Buddhist ใช่ไหมส่วนมากเขาก็จะมีห้อยๆ <laughs> แล้วเริ่มคุยได้แล้ว Sachi เป็นคริสต์นะอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคนที่ไม่รู้จักไม่มีกดดันแต่ว่าไม่รู้ทำไมคนที่รู้จักแล้วก็รู้นิสัยที่ยากๆอะมีกดดันค่ะ
ไม่กดดัน
อ้าวอ้าว